เอ้ยอืมพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเลย
มาพี่น้องกินก้อยกุ้งฝอยนำกันมื้อนี้พี่น้อง เบิ่งไกลๆเลยพี่น้องโอ้ย เห็นได้น้ำลายสิไหล ผักกินกับเฮาก็มีนี่มะระขี้นกพี่น้อง แล้วก็มีหน่อไม้นำน้อยหนึ่ง มาเบิ่งข้างเบื้องนี่บัดนี้พี่น้อง ข้างเบื้องนี่ก็สิเป็นต้นหอมพี่น้อง มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันโลดมื้อนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างจวดโลด
สบายดีพี่น้องบ่สุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องบัวเพียร Channel มื้อนี้ได้ก้อยกุ้งฝอยพี่น้องก้อยกุ้งฝอย กินกับมะระขี้นกพี่น้องแล้วก็มีหน่อไม้นำน้อยหนึ่งแล้วก็มีไอ้ต้นหอม มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันโลดมื้อนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างจวดโลดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ใส่กับมะระขี้นกก่อนเบิ่งคำแรก ก้อยแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยอืมพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเลยเข้ากันดีดีแบบ มันลากินนกกับลากินนกอ่อน หน่วยอ่อนๆมันพี่น้องเลยเว้ยเข้ากันคักมันยัง อำลำเลยอ่ะ อืม พี่น้อง อื้อหือ ฟินมาก ครับผม อืม โอ้ยฉุนต้นหอม อืมเข้ากันคักเป็นหยัง ขมอำลำเลยพี่น้องเอ้ย อืม อื้อหือ สุดยอด สุดยอดจริงๆ อืม ทำไม ทำไมต้มพี่น้อง
Okay.
อืม คำใหญ่ๆฝากพี่ตอนน้องคือเก่า อืม มีผักซีนำเลยนี่น้อยหนึ่ง สองสามหยอดดอกผักซีวางอยู่ข้างล่าง คุยใส่กับหอมบัวโอ้ย พี่น้อง อากาศก็ฮ้อนฮ้อน เปิดพัดลมยังบ่อยากเย็นพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนแฮง
Oh no!
คือบ่ายเนาะเดือนเมษาเดี๋ยวเนาะ มันหน้าฮ้อน หน่วยหน่อย อืมครับครับ ชุนบางหอมออกจมูกด้วยว่ะ <laughs> อืม น้ำตาพ่ออยากไหล <laughs> ชุนชุนบางหอมพี่น้องเอ้ย ต้องกินผักชี อืม หน่อไม้อ่อน อ่อนแน่แก่แน่ผสมกัน มันฉุนแต่ว่ามันโด่งจมูกดี แซ่บ แซ่บได้ใจ ไม่รู้จะบรรยายคำไหนดีนอกจากคำว่าแซ่บ <laughs> ของมันแซ่บก็ว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินไปเว้าไปเว้าโน่พ่อมวลนะพี่น้องเอ้ย
Okay.
ขมอยู่แต่ว่าบ่แห้งพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหมากอ่อน แถมกรอบๆอืม คักอีหลี หน่อไม้ หน่อไม้อ่อน อ่อนเนี่ยแก่เนี่ยผสมกัน อืม ตัวใดกินได้ก็กินหน่อไม้ตัวใดกินบ่ได้ก็บ่กิน คุยสิกับมะระ นี่มะระ อืม ก้อยกุ้งฝอยนี่กินยามใดก็แซ่บ กินบ่มียามเบื่อหรอกพี่น้องเอ้ย อาหาร บ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านนี่ไปสอนเนี่ย เก็บใส่ปากเลยแล้วพี่น้องเอ้ย อืม สดน้ำมันก็จังหน่อย อืม มันแล้วมันก็คักบ่
ขอน้ำก่อนแซ่บเลย โอ้พี่น้องเลยก้อยกุ้งฝอย กินกับมะระขี้นกผักหอม แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ มะระบ่เบิดเดืออยู่ห้าหกลูก ผักหอมก็เดืออยู่ต้นหนึ่งโอ้ แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮานี่กินยามใดก็บ่มียามเบื่อโอ้คักแฮง แซ่บๆอ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮากะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ฝากพี่น้องจักหน่อย กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี